ณ ป่าเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีนกกระจิบตัวน้อย ชื่อว่าจิ๊บจ้อย จิ๊บจ้อยเป็นนกเสียงใส ร่าเริง และบินเก่ง แต่นิสัยของเขากลับตรงกันข้ามกับความน่ารัก เพราะเขาชอบพูดเสียงดัง พูดเร็ว และไม่เคยใช้คำว่าครับ หรือค่ะกับใครเลย ทุกครั้งที่เขาไปทักทายเพื่อนสัตว์ในป่า เขามักจะพูดว่า เฮ้ เอานี่ให้หน่อย หรือจะรีบไปไหนกันน่ะ สัตว์ในป่าหลายตัวเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และพากันหลีกเลี่ยงไม่อยากคุยกับเขา วันหนึ่ง ขณะที่กระรอกแก่กำลังเก็บเมล็ดอยู่ใต้ต้นไม้ จิ๊บจ้อยก็บินมาแล้วตะโกนว่า กระรอก เอาเมล็ดให้หน่อยสิ กระรอกสะดุ้งโหยง แล้วหันมองด้วยความตกใจ เจ้าพูดจาแบบนี้ไม่ดีเลยนะจ๊ะจิ๊บจ้อย จิ๊บจ้อยนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขาเริ่มสังเกตว่าสัตว์ทุกตัวต่างพากันเมินเขา ไม่นานนกฮูกผู้เฒ่าก็บินมาหาเขาช้าๆ แล้วพูดว่า จิ๊บจ้อยเอ๋ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าคำพูดของเราสำคัญแค่ไหน คำว่าครับ หรือได้โปรด ไม่เพียงแต่ทำให้คนฟังรู้สึกดี แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมใจให้เกิดมิตรภาพที่ยั่งยืน จิ๊บจ้อยฟังอย่างตั้งใจ เขานิ่งไปนาน แล้วพยักหน้าช้าๆ ขอบคุณครับ นกฮูก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จิ๊บจ้อยก็เริ่มฝึกพูดให้สุภาพมากขึ้น เขาไปหากระรอกอีกครั้ง คราวนี้เขากล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า คุณกระรอกครับ ขอเมล็ดสักเม็ดได้ไหมครับ กระรอกยิ้มกว้างทันที และแบ่งเมล็ดให้เขาด้วยความเต็มใจ จากวันนั้น จิ๊บจ้อยไม่เพียงแต่เป็นนกเสียงใสเท่านั้น แต่ยังเป็นนกที่ใครๆก็รัก เพราะเขาเป็นนกที่พูดเพราะที่สุดในป่า คติสอนใจ คำพูดสุภาพ แม้เพียงสั้นๆ ก็เปลี่ยนใจคนได้ทั้งใจ